จบลงไปแล้วกับงาน METALEX 2025 ที่ไบเทคบางนา ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมา บรรยากาศภายในงานก็คึกคักสุดๆ แข่งขันกันสนุกสุดเหวี่ยง กับการกลับมาของ Tend Speed Hit Challenge Season 2 Challenge ประลองความเร็วกดสวิตช์ปุ่มกดลุ้นรับรางวัลรวมมูลค่ากว่า 15,000 บาท ซึ่งแต่ละคนก็งัดไม้เด็ด แข่งกดสวิตช์ปุ่มกดเทนแบบไม่หยุดมือ รวมตลอดทั้งงานถูกกดไปทั้งหมด 135,165 ครั้งเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังขนเอาสินค้าไฮไลท์อีกมากมาย ให้ทุกท่านได้ลองสัมผัสของจริง ทั้งสวิตช์ปุ่มกดและ pilot lamp แบบครบทุกซีรีส์ limit switch Terminal Block Tower Light และไฟหมุน มาครบเครื่องงานอุตสาหกรรมกันเลยทีเดียว Tend Thailand ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะมาเยี่ยมชมกัน ไว้ครั้งหน้ามีกิจกรรมดีๆ แบบนี้อีกเมื่อไหร่ ต้องรอติดตามกันไว้เลยนะคะ